ครับ สวัสดีครับ ครับ เอ่อ คอนเทนต์ในวันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ แค่จะมาคุยกันเรื่องการเลี้ยงไส้เดือนในช่วงฤดูหนาวนะครับ เอ่อ การเลี้ยงไส้เดือนในช่วงในแต่ละช่วงฤดูเนี่ยก็มีความแตกต่างกันในเรื่องของการ เอ่อ ควบคุม อุณหภูมิ เกี่ยวกับอุณหภูมิเกี่ยวกับความชื้นนะครับ อย่างหน้าฝนเนี่ยมันค่อนข้างมีความชื้น มี เอ่อ ความชื้นที่ที่มันเหมาะสมไส้เดือนเขา เอ่อ เลี้ยงง่ายในช่วงหน้าฝน แต่พอมาพอหน้าหนาวเนี่ย อากาศมันค่อนข้างแห้งทั้งลมทั้งแดดนะครับทำให้ เอ่อ ความชื้นของตัวมูลตัว ไอ้ bedding เนี่ยมันค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะแห้ง เพราะฉะนั้น การเลี้ยงไส้เดือนในช่วงหน้าหนาวเนี่ยเราก็ต้องอาจจะต้องใส่ใจมากขึ้นในเรื่องการควบคุมความชื้น ความชื้นค่อนข้างมีผลกับ ไส้เดือนในเรื่องของ เอ่อ ทั้งการกินและการเป็นอยู่ของเขานะครับ เดี๋ยวลอง เอ่อ ลอง ลองมาดูก่อนก็ได้ว่า ถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้แห้งไปเนี่ย ไอ้ข้างหน้า ข้างหน้าตัวที่มันแห้งเนี่ย บางทีไอ้ตัวมูล ที่มันแห้งมูลวัวที่มันยังไม่ทันกินเนี่ยมันแห้งข้างหน้ามันก็ไม่กินนะฮะ มัน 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 มันไม่ได้กินละ มันแข็งละครับ หรือว่ามูลไส้เดือนเองที่แห้งเนี่ย นอกจากว่าพอมันแห้งมากเนี่ย พอเราตอนเราเก็บเกี่ยวเนี่ย นอกจาก คุณภาพมันอาจจะ drop ลงไปแล้วเนี่ย เวลาใส่กระสอบหรือว่าอะไร ยี่สิบ โลเนี่ย เราก็ต้องใช้ปริมาณปุ๋ยที่เยอะขึ้นครับผม ก็นอก ก็คือ อ่า กระสอบหนึ่งบางทีใส่ไม่พอ ยี่สิบ โลครับ มันเต็มกระสอบพอดี แต่ว่า หลักๆก็คือคุณภาพก็อาจจะ drop ลงไปด้วย เพราะว่าจุลินทรีย์บางอย่างก็ต้องใช้อาศัยความชื้นด้วยเหมือนกันครับ โอเคครับ เดี๋ยวลองมาดูหน้า bedding ที่มันแห้งเกินไป เพราะว่ามันมีอยู่ชุดหนึ่งที่ผมอาจจะไม่ได้ ช่วงนี้มันอาจจะไม่ค่อยมีเวลามาดูมากนักครับ มันก็จะมีอยู่ชุดหนึ่งที่ค่อนข้างแห้ง เดี๋ยวผมจะเอามาเป็นตัวอย่างให้ดูครับว่ามันเป็นยังไงครับผม ครับ ลองมาดูในกระมังนี้ก่อนครับ สังเกตดูว่าข้างหน้าเนี่ยมันค่อนข้างแห้ง และไอ้พวกมูลอย่างเงี้ย ไอ้เนี่ย พวก พวกอย่างเงี้ยครับ มัน มันอยู่ข้างหน้ามันแห้ง เสร็จแล้วพวกนี้มันก็ไม่กินแล้วนะฮะ พวกนี้พอ พอร่อนก็จะเป็น จะเป็นกาก ให้ ให้เราละ แต่ว่าเราก็สามารถเอาไปแช่น้ำหรือเอาไปหมักเลี้ยงต่อได้ แล้ว สังเกตดูผิวหน้านะครับ ค่อนข้างแห้ง แต่ข้างในยังไอเนี่ยแห้งไปลึกเหมือนกัน แต่ข้างล่างนี่ยังมีความชื้นอยู่บ้าง นะครับ แต่ว่าปล่อยแห้งนี้มัน มันก็ไม่ ไม่ค่อยดีหรอกครับ เพราะว่าเราก็ต้อง เอ่อ ให้ความชื้นมันคล้ายๆว่าเรา ต้องแบบพรมน้ำหรือให้เป็นแบบความชื้นผิวหน้าบ้างเพื่อว่า เขาจะได้มีความชื้นนะครับ เพราะว่าไส้เดือนเนี่ย เอ่อ เขา เขาอาศัยการหายใจโดยการ แลกเปลี่ยนก๊าซกับ ก๊าซออกซิเจนเนี่ยกับ ผ่านผิวหนังเขาผ่านเมือกเขา เพราะฉะนั้นมันต้องอาศัยความชื้น มันต้องอาศัยความชื้น สังเกตดูได้ครับ ถ้าเกิดว่า ไส้เดือนเนี่ยรวมตัวกันเยอะๆเนี่ยรวมตัวกันเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูอีกกระมังหนึ่ง กระมังนี้ก็แห้งนะครับ แต่ผมจะลองควักดู เนี่ยแห้งเลยเพราะว่าอันนี้ใส่ bedding น้อยแห้งไปละไส้เดือนเนี่ยเขาจะมารวมตัวกันเป็นกลุ่มอย่างนี้เห็นไหม เนี่ย เนี่ยเขามาอยู่กันเป็นก้อนเนี่ยเขามารวมตัวกันเนี่ย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเออเขามาแลกเปลี่ยนความชื้นกันครับ แลกเปลี่ยนความชื้น เพราะว่าไอการหายใจของเขาเนี่ยเขาเขาต้องอาศัยความชื้นในผิวหนังอาศัยเมือกเขาเนี่ยเพื่อแลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจนในช่วยในการหายใจของเขา เขามารวมตัวกันเนี่ยเพื่อว่า เอ่อคล้ายๆว่าเพื่อตัวรอดอ่ะ ครับ ถ้าเกิดมันแห้งไปเนี่ยการ เอ่อตัวตัวตัวเขาก็จะแห้ง ครับ มันมันก็จะไม่ดีต่อตัวเขาเองครับ ก็อาจจะทำให้ไส้เดือนเนี่ยตายได้ครับผม โอเคเนี่ยเขาเนี่ยถ้ามันแห้งไปเขาก็จะมารวมตัวกันอย่างนี้ครับ เพื่อแลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจนอ่าเขาก็อันนี้กระมังนี้มันบางแล้วก็แห้งหมดทั้งกระมังเลยครับเนี่ย เนี่ยเขาก็จะมารวมมาอยู่อย่างเงี้ยเป็นก้อนเลยเลย เนี่ยเนี่ยครับ โอเค นี่ครับถึงแห้งแห้งนี้มันก็ไม่ดีนะครับ <laughs> เนี่ยแห้งกริบเลย อันนี้กระมังนี้นะครับ ก็ นอกจากว่ามันแห้งแห้งแห้งมากแล้วเนี่ยมันทำให้การกินของเขาเนี่ยไม่ดีแล้วเขาจะกินน้อย เขาจะกินกินน้อยแล้วก็ เอ่อ มูลก็คุณภาพก็จะ drop ลงแต่ว่าเนี่ยเขาเป็นเป็นมูลหมดละแต่ว่าอันนี้มันบางด้วยแล้วก็ผมช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาลดด้วยครับมันจะมีอยู่แค่ ชุดหนึ่งที่ไม่เยอะเท่าไหร่ ที่ที่มันจะเป็นอย่างนี้ครับ ครับลองมาดูในกระมังที่กระมังที่แห้งแล้วมันร่อนนะครับ เราจะสังเกตได้ว่า เห็นไหมครับไอ้กากพวกเนี้ยไอ้ที่มัน ที่มันแห้งอยู่ข้างกากพวกเนี้ยที่มันแห้งอยู่ข้างหน้า bedding เนี่ยครับ มันมันไม่กินมันก็เหลือเป็นเป็นกากพวกเนี้ยครับแล้วรู้สึกว่า บางกระมังเนี่ยตัวไส้เดือนมันดูเหมือนบางๆลงไปก็สาเหตุมาจาก อาอาจจะผอมลงเพราะเขาต้องคายเมือก รักษาความชื้นของตัวเขาแล้วก็มารวมตัวกันหรือไม่ก็อาจจะ แห้งไปหรือว่าตายไปหรือว่าผอมลงมันทำให้ไส้เดือนในกระมังเนี่ยมันก็จะ ดูเหมือนน้อยๆลงไปด้วยครับ ครับทีนี้เรามาดูวิธีการรักษาความชื้นให้กับ ตัวกระมังไส้เดือนนะครับ ก็คือเราแช่ bedding ทำ bedding นี้ปกติเหมือนกันหมดทุกอย่างครับแล้วเวลาใส่ bedding เนี่ยเราก็ใส่ปริมาณเท่าเดิมหรือ ช่วงหน้าหนาวเนี่ยเราอาจจะเติม bedding เพิ่มขึ้นได้แต่ก็ไม่น่าจะเกิน สามในสี่ของกระมังครับผมครับแล้วทีนี้การ ให้ความชื้นเป็นยังไงเราก็สังเกตหน้ามูลนะครับว่าถ้าเกิดว่าเขาเริ่มแห้งเนี่ยเราก็สามารถ พรมน้ำได้โดยการใช้เป็นเหมือน เหมือนเหมือนเป็นฟอกกี้อย่างนี้นะครับในกรณีที่ว่ามีไม่กี่กะละมังมันก็ใช้ได้อยู่ครับเราแค่ฉีดให้ข้างหน้ามีความชื้นเปียกๆเท่านั้นครับแต่เราไม่ได้ไม่ได้ฉีด เยอะนะครับแล้วก็แต่ถ้าในกรณีที่มันมีหลายกะละมังเนี่ย เราสามารถใช้พวก ไอหัวก๊อกน้ำที่มันเป็นฝอยๆได้ครับอันนั้นจะช่วยประหยัดเวลาได้เยอะเลยแล้วก็อีกอย่างนะครับก็คือถ้าเกิดเราอาจจะหาพวกเศษกระดาษเศษลังเนี่ยครับมาปิดไว้ข้างหน้า bedding เขาได้ครับ ปิดปิดไว้ข้างหน้าครับเพื่อรักษาความชื้นและพวกกระดาษเนี่ยมันก็จะย่อยเขาก็สามารถทานได้อีกเหมือนกันครับผมหรืออีกอันนึงเราก็สามารถที่จะใช้สแลนคลุมครับเวลาเราพรมน้ำเราก็ฉีดบนสแลนเลยก็ได้พรมน้ำให้เพื่อรักษาความชื้นให้กับเขาเหมือนกันครับผม ครับก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมลองมาพรมน้ำมาดู ดูตรง ในกระมังของผมดูครับว่า จะลองพรม ให้ดูครับผม นี่นะครับ พอเราเห็นว่าข้างหน้าเนี่ยเริ่มมีสีน้ำตาลเริ่มเริ่มอ่อนๆแล้วเนี่ยเราสามารถช่วยเขาได้ครับโดยการรักษาความชื้นเราก็อาจจะใช้เป็นเนี่ยเป็นฝอยครับแค่ให้เขามีความชื้นแค่ผิวข้างหน้าเท่านั้นนะครับเราไม่ได้ใส่เยอะพอครับ แต่ในกรณีนี้เราสามารถถ้าเกิดว่ากระมังเราเราน้อยเนี่ย เราก็ใช้ได้แต่ว่าถ้าเยอะเนี่ยมันอาจจะต้องใช้เวลา ครับหรือพอเราพรมเสร็จเนี่ยเราอาจจะใช้ไอ้นี่ครับ ไอ้ตัว กระดาษลังเนี่ย มาปิดไว้ข้างหน้าอีกทีก็ได้ครับเพื่อรักษาความชื้นให้กับเขาเสร็จแล้วกระดาษลังเนี่ยมันก็จะยุ่ยมันก็จะเขาก็จะกินกระดาษลังไปด้วยใต้กระดาษลังเนี่ยเขาก็จะมาอยู่กันเต็มเลยเพราะว่าตรงนี้มันจะชื้นครับผมหรือว่าเราหาสแลนมาคลุมก็ได้ครับแล้วในกรณีที่เยอะๆอย่างของผมหลายกะละมังเนี่ยผมจะใช้เป็น หัวฉีดน้ำครับเดี๋ยวลองดูนะ ครับทีนี้อย่างของผมเนี่ยมันมีปริมาณกะละมังเยอะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาผมจะใช้หัวฉีดน้ำเนี่ยครับใช้ใช้เป็นพวกสเปรย์อันนี้เลี้ยงปล่อยไปได้แค่ประมาณ สองสาม วันแค่นั้นครับวันสองวันครับ ผมก็จะใช้เป็นพวกสเปรย์อย่างนี้ อุ้ยเนี่ยให้เป็นฝอยฝอยอย่างนี้นะฮะแล้วเราก็ลดเลย ให้ความชื้นแค่ผ่านๆพอ ครับ อย่างนี้จะเร็วกว่าเยอะ ถ้าในกรณีที่กระมังเยอะนะฮะ ไม่ต้องไม่ต้องลดให้น้ำมันไหล โจกลงไปนะครับเพราะว่าอันไหนที่มันเป็นมูลแล้วอ่ะมันจะมันจะเละเดี๋ยวมันจะเสียมันจะร่อนยาก ครับแค่นี้พอ ครับ ประมาณนี้ครับสำหรับการ ช่วย รักษาเรื่องความชื้นให้กับในตัวกระมังไส้เดือนนะครับ ก็ประมาณนี้แต่ว่าข้อควรระวังนะครับในการให้น้ำเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าเราเพิ่งปล่อยไปได้สักวันสองวันอย่างเงี้ยมันยังเป็นมูลไส้เดือนเอ้ยมันยังเป็นแบบ มูลวัวอยู่เยอะเนี่ยเราลดน้ำ เยอะอาจจะไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าเกิดในกรณีที่ เป็นมูลไส้เดือนเยอะแล้วเนี่ยเราไปลดน้ำให้มันไหลผ่านกระมังไปเลยเนี่ย มูลไส้เดือนมันจะเละนะครับแล้วก็ มันไม่สามารถเก็บผลผลิตได้หรือว่าเก็บยากมากครับผมมันจะชื้นมากครับในกรณีที่เป็นมูลไส้เดือน เยอะแล้วเนี่ย เราต้องใช้เป็นแค่สเปรย์หรือเป็นฟอกกี้หรือเป็นฝอยๆเพื่อควบคุมแค่ให้ข้างหน้ามัน ชื้นๆเท่านั้นนะครับถ้าเกิดลดให้น้ำไหลผ่านเนี่ย มูลไส้เดือนน่ะจะเก็บผลผลิตยากมากและเก็บไม่ได้เลยเพราะว่ามันจะเละเป็นเลนไปเลยนะครับนี่คือข้อที่ต้องระวังในการให้น้ำ โอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับสำหรับการเลี้ยงไส้เดือนในช่วงหน้าหนาวมันก็ไม่ได้ต่างอะไรมากกับในทุกๆหน้าแค่ช่วยควบคุมเรื่องเกี่ยวกับความชื้นให้กับเขาเพิ่มมากขึ้นอาจจะใส่ bedding เพิ่มขึ้น นิดนึงก็ได้ครับ แล้วก็รักษาความชื้นข้างหน้าไว้ ให้ให้ให้มีความชื้นไม่ให้ไม่ให้มันแห้งเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าตัวไส้เดือนเนี่ยเขาต้องการความชื้นเขาเมื่อเขาเนี่ยเขาเป็นการหายใจของเขาเป็นการหายใจทาง โดยการแลกอากาศแลกอากาศ เรามันมันต้องใช้ความชื้นในช่วยในตัวเมือกเขาถ้าเกิดว่าตัวเขาแห้ง เเขาคายเมือกออกมาเยอะ ตัวเขาก็จะผอมหรือว่าไม่ก็แห้งตายไป แต่ว่าถ้าเกิดว่า ตัวเขามีความความชื้นเขาโอเคสมบูรณ์เนี่ยตัวเขาก็จะสมบูรณ์สีก็สวยครับผม ครับก็ประมาณนี้ครับครับสำหรับการเลี้ยงไส้เดือนในช่วง หน้าหนาวครับ โอเคครับหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผมผมเองก็มือใหม่นะครับมีอะไรผิดพลาดก็ คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ